สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ นี่พามาตัดแต่งใบมะเขือ มะเขือตระกูลมะเขือ ทุกชนิดทุกยี่ห้อ ถ้าเราตัดแต่งใบเขาเนี่ย มันจะทำให้ช่วยป้องกันพวกโรคแมลงได้เป็นอย่างดี นี่มะเขือเปราะม่วง ตัดยอดปักชำได้ ขยายพันธุ์ด้วยการตัดยอดปักชำก็ได้ กินดีช่วยลดไขมัน ช่วยลดความดัน หามาปลูกกันนะจ๊ะ ปลูกแล้วก็ต้องดูแลให้เป็นด้วย ศึกษาหาความรู้กันไป นี่ ดูแลดูแลไว้ ให้เขาเจริญเติบโตแข็งแรง นี่ใส่ใบเลย เป็นปุ๋ย นะ ใบก็เป็นปุ๋ยนี่ปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยชั้นดี แน่ เห็นไหม ต้องรู้วิธี เราสามารถศึกษาหาความรู้ได้ จากช่องกลุ่มปลูกผักทั้งหลาย ให้ความรู้ดีมาก เราเองก็ได้ความรู้มาเนี่ย ถึงทำให้สามารถดูแลต้นพืชต้นไม้เราได้ วิธีดูแล วิธีกำจัดแมลง วิธีให้ปุ๋ย วิธีบำรุง เราเรียนรู้มาจากช่องกลุ่มปลูกผักทั้งนั้น ถ้าเห็นว่าเขย่าต้นไม้แล้วมันมีพวกแมลงหวี่ขาวบินนะ ต้องไปเอาพืชผักขมๆมาใส่นะจ๊ะ พืชผักขมๆจะช่วยไล่แมลงหวี่ขาวได้เป็นอย่างดี แล้วบำรุงต้นให้เขาแข็งแรงใบเขียวสดแบบนี้ อืม วิธีดูแลต้นมะเขือของเราไปละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องไว้นะจ๊ะ ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วย แค่นี้นะ